ค้าขายมาตั้งแต่เด็กอะแต่ก่อนนี้แม่ขายของแถววงเวียนใหญ่แม่เต็มร้อยไงแม่อยากให้ลูกค้าแม่กินอร่อยได้กินแล้วมีความสุขไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะโมโหมารอนานหรืออะไรพอได้กินแล้วมีความสุขอารมณ์ดีหัวเราะได้โอเคแล้ววันธรรมดาก็100 กว่าตัววันธรรมดานะ 100แต่วันพิเศษก็
ค่ะ 200ตัว
เกือบได้แหละแต่ก็ย่อมย่อมไม่เต็ม200เท่าไหร่
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันแถวแถววงแหวนอุตสาหกรรมค่ะและจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสวนสุขภาพลัดโพค่ะครอบครัวเราอ่ะชวนกันค่ะว่าวันนี้ไปเที่ยวแถวแถวบางกระเจ้ากันอยากไปเดินตลาดบางน้ำผึ้งกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอเอาอีกที สำหรับร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้ก็เกิดจากว่าเราชวนกันในครอบครัวว่าเดี๋ยวไปเที่ยวแถวแถวบางกระเจ้ากันไปเดินเล่นตลาดบางน้ำผึ้งกันนะคะเราก็เลยลอง search หาดูร้านอร่อยแถวๆนี้นะคะว่ามันมีร้านไหนที่แบบ เราอยากจะกินอยากจะลองบ้างนะคะก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะซึ่งรีวิวเขาดีมากๆเลยบางคนเขาบอกว่าให้5กะโหลกเลยร้านนี้เขาอยู่บริเวณซอยเพชรหึงษ์17เดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาขายอะไรแล้วของเขาอ่ะมันน่ากินแค่ไหนรสชาติจะเป็นยังไงนะคะไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะฝากทุกคนช่วยทำกันคนละ3ขั้นตอนนะคะกดไลค์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะไปช่วยกันกินค่ะไป เรามาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อก้อยค่ะ
สวัส ดีค่ะหนู
หนูเรียกว่าอะไรดีคะ
เรียกว่าแม่หมูก็ได้หรือป้าหมูก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะค่ะแม่หมูละกันค่ะ
โอเค
ค่ะแม่หมูค่ะร้านแม่หมูชื่ออะไร
Pae Heng ลูก Pae Heng
Pae Heng มีสาขาไหมคะ
มีลูก
สาขา
สาขาหนึ่งอยู่ตรงโค้งบางพึ่งตรงนู้นนะและตรงนี้ของแม่นี่
ค่ะ เออ อ๋อ
ลูกชายเรียนจบแม่ก็เลยมาต่อตรงนี้เป็นสาขาสอง
อ๋อ
แต่ตรงนู้นก็เป็นลูกสาวลูกชายเหมือนกันลูกสองคนจ้าจะ
อ๋อเหรอคะอ๋อแบ่งกันตรงนู้นลูกสาวตรงนี้ลูกชาย
แบ่งกัน ใช่จ้ะ
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงคะแม่
แม่เปิด6 โมงแม่ขายได้แล้วแต่เลิกอ่ะ2
ค่ะ
โมงก็จะเก็บร้านกันแล้วเออจะ
บ่ายสองเปิด6 โมงบ่ายสองก็เก็บแล้วบางทีหมดก่อนไหมแม่
บางทีก็หมดก่อนไงลูกบางที
ค่ะ ชื่อร้านเนี่ย Pae Heng เนี่ยคือใครคะท่านคือใคร
เป็นรุ่นเหมือนรุ่นพ่อกงอีกทีมั้งลูกรุ่นแรกของพวกตระกูลลูกเขยป้า
ค่ะ อ๋อ มาทางฝั่งลูกเขยเป็นคนคิดสูตรเป็นต้นตำรับสูตร
ใช่ลูกใช่ ใช่ใช่เขาต้นตำรับที่เขาทำตรงนี้มาได้เคล็ดเข้ามาแล้วเราก็มาสร้างเพิ่มขึ้นไง
เออ ค่ะทำไมต้องเอาชื่อท่านด้วยล่ะคะ
ก็ให้เกียรติท่านนะลูกเพราะว่าเราเฮงนะเรา
อ๋อ เออความหมายดีด้วย
มันชื่อนี้ความหมายดีด้วย
ค่ะ
และอีกอย่างเราก็รุ่งเรืองด้วยล่ะเราใช้ชื่อเนี้ย
เออ ใช่ไหมคะ แล้วแม่หมูตื่นเต้นไหมวันแรกที่ขาย
ตื่นเต้นสิตื่นเต้นลุ้นน่ะเพราะว่าห่วงลูกก็ห่วง
อารมณ์แบบลุ้นไหม ค่ะ ค่ะ
และตัวแม่เองก็เพิ่งจะมาเริ่มต้นใหม่ไงทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะค่ะ
ความรู้สึกอะเนาะ
อื ม
แม่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่อยากทำ
ค่ะ
เวลามันเหลือสมัยก่อนแข็งแรงเนาะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันตู้แบบนั้นไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะแล้ววันแรกนี่ขายดีไหมคะ
<laughs> วันแรกเหรอ 60 ตัววันแรกอะ
วันแรก 60 ตัว
เป็ดย่าง 40แล้วก็พะโล้20เองมั้งคนในนี้แหละช่วยแม่ซื้อไงคนในบางกระบัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ วันแรก60 ตัว
วันแรก แล้วก็
แล้ววันนี้ล่ะคะกี่ตัว
วันธรรมดาก็100 กว่าตัววันธรรมดานะ 100ขึ้น
ค่ะ แล้วถ้าวันหยุด
แต่วันพิเศษก็
200ตัว
เกือบได้แหละแต่ก็ย่อมย่อมไม่เต็ม200เท่าไหร่
อืม เมนูของแม่มีอะไรบ้าง
<laughs> แม่เหรอเมนูแม่มี
ค่ะ
ปีกตุ๋นขาตุ๋นแล้วก็ปากตุ๋นติดลิ้นก็50
ค่ะ
บาทเครื่องในไส้50 บาทก็ได้100ก็ได้ข้าวหน้าเป็ดย่างบะหมี่หยกแห้งเป็ดย่างทุกอย่างสั่งได้หมดเลยที่มองเห็น
เป็ดนี่มีกี่ชนิดคะแม่
มีทั้งพะโล้แล้วก็มีทั้งย่าง
ค่ะ
ได้หมดเลย
แล้วคนกินอะไรมากกว่ากันคะแม่
แม่ว่าเป็ดย่างจะโดยมากจ้ะข้าวแล้วก็เป็ดย่าง
ค่ะ แล้วเราทำยังไงให้เขาไม่มีกลิ่นเป็ดนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็ดหนูไม่ต้องกลัวมีกลิ่นแล้วลูกเขาเลี้ยงฟาร์มเป็ด
เนื้อนุ่มเลยใช่ไหมคะ
นุ่มเลยค่ะนุ่มมากจริงๆสบายมากเลยค่ะไม่ต้องกลัวเหนียว้เลย
ผู้สูงอายุนี่ กินได ละแวกเนี้ยย้อนหลังไปตั้งแต่แม่หมูมาอยู่แรกๆอ่ะเขา
เหงา
เป็นยังไงบ้างอะบรรยากาศ
เงียบ
เออ
เซเว่นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วลูกมีแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
มีตลาดน้ำมีสวนตั้งแต่พ่อหลวงมาสร้าง
ค่ะ
ของรัฐโพ
อื
ตรงนี้
มค่ะ
ก็เลยเป็นแหล่งที่เหมือน
แหล่งท่องเที่ยว
มีความสุข
ใกล้กรุงใกล้อยู่ในเมืองด้วยซ้ำเนาะอย่างเงี้ยก็อ่านรีวิวอะมีแต่คนบอกว่าถ้ามาตลาดบางน้ำผึ้งต้องแวะร้านแม่
แหล่งท่องเที่ยวใช่ใช่ ใช่ เหรอจริงเหรอ
มาแล้วนะคะ โอ้โหเหมือนเดิมเต็มโต๊ะถูกมากเลยเนี่ยจานนี้50 บาทแล้วก็ตรงหน้าเราเนี่ยนะคะที่สุด <laughs> อันนี้สเปคเอง ดูดิข้าวหน้า2เป็ดแล้วก็มีไส้กับตับนะคะมีเลือดด้วยแม่หมูแถมมาให้หรือไงเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าไอเดียกินเลยโคตรน่ากินเลยอ่ะดูดิ น้ำลายมันแตกอยู่ในอุ้งปากอะค่ะบอกตรงเลย เอาเลยนะ หวานหวานฉ่ำๆเค็มๆ เนื้อเป็ดดีมากเลยนุ่มๆหนังอร่อย คำนี้เป็ดพะโล้ค่ะชิ้นใหญ่มากเลย อร่อย คือน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ เหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะชอบ ผักก็อร่อย
ซีฟู้ด
ใช่ไหม นั่นน่ะสิ น้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนเดิมราดลงไป เขาบอกว่าพะโล้ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ หนึบหนึบกรุบกรุบ อร่อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาราดน้ำจิ้มเป็ดย่างกันนะคะ นี่เลยดู
เป็นยังไง
โหอร่อยฉ่ำมากเลย ดีมาก เอาลงไปอาบในจากุซี่ก่อนเป็ดพะโล้กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถึงใจมาก ถัดมานะคะเกาเหลาค่ะดูดิ50 บาทจะถูกไปไหนคะ ชามใหญ่มากเทียบกับหน้าโอ้ยตายตายน่าจะอยู่ข้างบ้าน <laughs> ชิมน้ำซุปเลยนะคะ หอมกลิ่นพะโล้ โอ้โหหวานนำเค็มตามมีความหอมกระเทียมเจียวนิดๆนะคะอร่อยจัง จัดเลยเป็ดพะโล้ เกาเหลา ชอบมากฉ่ำ บะหมี่นี่ก็เท่าไหร่อ่ะ50 บาทโอ้ยตาย ทำไมถูกงี้อันนี้เราดีไซน์ไปว่าเราขอ2สีนะคะแล้วก็เป็นเป็ดย่างเพราะเรารู้สึกว่าบะหมี่มันต้องเป็ดย่างนะคะ เราขอน้ำเป็ดย่างไปเพิ่ม แต่จริงๆถ้าใครไม่ชอบแฉะนะไม่ต้องราดเพิ่มแล้วนะคะดูดิน้ำซอสอ่ะ มันเคลือบไปที่ตัวเนื้อเป็ดกับเส้นน่ะน่ากินมากเลย รู้สึกดีมาก น่าจะอร่อยเนอะคำนี้ ไปเจอส่วนเอ็นของเป็ดนิดนึงนะกรุบๆอร่อยดี อันนี้เราสั่งมากินเล่นนะคะดูดิจานละ100เยอะมากเลย อันนี้จานละ100จานเล็กสุดนะคะเขาจะมี100 200 400อ่ะชุบนิดนึงให้เขาฉ่ำๆให้น้องเขาแบบฉ่ำๆหน่อย มาพร้อมฝนก็เลยต้องชุ่มฉ่ำนะคะ ดีเหมือนเดิม กินเล่นได้ไม่เค็มมาก เป็ดย่างอันนี้จานละ100นะคะจานเล็กสุดนะโอ้โหเราว่าโคตรคุ้ม เนื้อโคตรแน่นเลย น้องไอเดียบอกว่าเป็ดย่างอร่อย น่าจะจริงเพราะว่าคนมาซื้อเป็ดย่างเยอะมาก ชุบน้ำจิ้ม โอ้โห ถ้าทำเป็ดย่างอร่อยอร่อยเนี่ยทำดีๆนะเราว่านะมันเทียบกับแบบเนื้อย่างอร่อยอร่อยได้เลยนะคะ จัดจ้านอร่อยถึงใจ น้องไอเดียอิ่มยัง อิ่มแล้วเมื่อเช้านี้คือออกกันมาแต่เช้าเลยนะคะคือมาถึงเนี่ยก็ตั้งแต่8โมงนะคะจากบ้านอ่ะขับรถมาถึงร้านนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงในวันที่ไม่ใช่วันทำงานแล้วรถไม่ติดนะคะฝนตกพรำๆนะบรรยากาศดีมากเลยแปลกใจตรงที่ว่าร้านนี้คือเขาก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพนะแต่ทำไมเขาถึงทำราคาให้ถูกอย่างนี้ก็ไม่รู้เนอะแถมคุณภาพดีแล้วก็อร่อยอ่ะเราอ่ะชอบเป็ดย่างนะเพราะเขาจะมีรสหวานๆเค็มๆเนอะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะคือได้ครบรสเลยนะและอีกอย่างนึงนะที่แอบประทับใจเลยคืออะไรว่าเขาหั่นเป็ดอะชิ้นหนามากเลยอะแบบหั่นแบบ ไม่ได้คำนึงถึงความขาดทุนเลยอะถ้าใครอยากมากินนะมาลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดมาลองเองเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะร้านนี้ พอกินอิ่มแล้วนะคะก็ขับรถเลยเข้ามานิดนึงนะคะมาเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งกันค่ะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ค่ะอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม Facebook นะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะถ้างั้นวันนี้ขอตัวบ๊ายบายไปก่อนนะคะ